ท่านผู้ชมที่รักวันนี้ผมกลับมาอยู่ บ้านเหลืองนะครับ บ้านเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ผมก็มาร้านค้าของคุณพี่นี่ครับ ผมมีชื่อร้านครับเป็นหยังครับ ก็เป็นร้าน หลายคูหาอยู่ครับ ก็ จุดที่ผมสนใจที่สุดก็คือนี่นะครับตีล้างมือหน้าร้านนี่ครับ ก็จะมีตีล้างมือแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับคุณพี่ก็วันนี้ก็ <laughs> วันเสาร์แล้วมาขายสินค้านะครับ <laughs> ปกติปกติทำงานอัน หน่วยงานของรัฐในเวียงมันนะครับ ในคุณปีจะมีจี้ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้พอว่า ตอนนี้ห่างจากในเมืองประมาณสามกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมก็จะมีร้านค้าที่ว่า อนามัยนะครับ <laughs> ผมจะว่าจะได้ดีครับเอ่อเกี่ยวกับโรคโควิดนี่ก็ หน้าร้านเปิดก็จะมีที่ล้างมือครับ มีถังขยะใส่โอ้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม ผมมันจะได้นัดมานะครับพอดีว่าผมก็มา แวะมาซื้อสินค้าปกติเนี่ยครับ ผมจะเข้าไปสวนนะครับท่านผู้ชมก็มาพอกันครับว่า ตอนนี้ ที่เลยมาจากในเมืองประมาณสามกิโลเมตรร้านค้าร้านอย่างเปิ้นก็จะมีอัน ตีล้างมือและก็แอลกอฮอล์นะครับ ป้องกันโรค วัด ตีระบาดเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้แล้วผมจะปอตอีแล้วครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมตัวเนอร์ครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆขอลาไปก่อนครับ เอาคุณปีขอลาท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ เอ่อสวัสดีเจ้าครับ ลาไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามตัวเนอร์สวัสดีครับ